หลวงปู่แนะนำหากปฏิบัติตามนี้ทุกวัน ท่านจะมีเทวดานับล้านคอยช่วยเหลือในยามที่ท่านทุกข์ยาก ชีวิตจะดีขึ้นอย่างมาก หากยิ่งทำท่านยิ่งรวย กราบสวัสดีท่านผู้ฟังและเหล่ากัลยาณมิตรทั้งหลาย โดยวันนี้ผมจะขอกล่าวถึงพระธรรมเทศนาของหลวงปู่ดู่พรหมปัญโย แห่งวัดสแก จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ท่านผู้ฟังทราบหรือไม่ว่าเราทุกคนที่เกิดมาล้วนแล้วแต่มีเทวดาประจำตัวคอยติดตามดูแลเราในยามที่เราทุกข์ยากเรามีทุกข์บางครั้งก็หนักหนาสาหัสจนเรานั้นหาทางแก้ไม่ได้คิดไม่ตกหาทางออกไม่เจอแล้วจู่ๆก็เหมือนกับมีปาฏิหาริย์ทำให้เรานั้นเกิดความคิดดีๆทำให้เรานั้นหาทางออกได้แม้ว่าจะอับจนหนทางเพียงใดก็ตามหรือท่านเคยไหมเวลาที่เราจะทำอะไรไม่ดีจะรู้สึกเหมือนมีการเตือนให้หยุด ให้ยับยั้งชั่งใจไม่ให้ทำชั่วอยู่ดีๆก็เกิดหิริโอตตัปปะในใจทำให้เรานั้นรู้สึกกลัวไม่กล้าประพฤติชั่ว หรือในยามใดที่เรานั้นสร้างบุญสร้างกุศลเช่นตักบาตรให้ทานไปเข้าวัดทำบุญหรือการนั่งสมาธิ เราจะรู้สึกเป็นสุข ปิติ ยินดีแล้วรู้สึกว่าเหมือนมีคนรอบข้างที่เรานั้นมองไม่เห็นมาร่วมรู้สึกยินดีเป็นสุขด้วยกับเรานั่นคือเทวดา เหล่าเทวดามากมายมาร่วมโมทนาบุญ บุญที่ท่านทำนั้นจะส่งผลดีต่อตัวท่านเพราะเวลาที่ท่านไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอให้ถูกหวยขอให้ถูกลอตเตอรี่ขอโชคขอลาภหลายๆคนที่ไปขอหวยกับเจ้าที่เจ้าทางหรือที่ไปขูดตามต้นไม้ บางคนก็เห็นเป็นตัวเลขแต่บางคนก็ไม่เห็นนะ มันต้องเป็นคนที่มีบุญจะได้ตังค์บางทีเวลาไปขอหวยกับเจ้าที่เจ้าทางหรือกับเทวดาเขาก็อยากจะให้หวยเราเหมือนกันแต่คนที่ไปขอก็ไม่เคยทำบุญทำทานเลยเทวดาเขาก็ไม่เห็นบุญเขาก็ไม่รู้ว่าจะให้ยังไงเหมือนกัน ท่านเคยสงสัยไหมว่าเทวดาประจำตัวของเรานั้นคือใคร หลวงปู่ดู่พรหมปัญโยแห่งวัดสแก ท่านได้แสดงธรรมเกี่ยวกับเรื่องเทวดาประจำตัวเอาไว้ว่า คนเราทุกคนมีเทวดาประจำตัวด้วยกันทุกคนครูบาอาจารย์เคยบอกไว้ว่าคนที่มีบุญบารมีคนที่สวดมนต์ทำกรรมฐานทุกวันเทวดาจะมีมามากมายจนประมาณไม่ได้เลย เทวดาประจำตัวของเราก็คือคนที่เคยผูกพันกันมาเป็นพ่อ เป็นแม่ เป็นบรรพบุรุษ เป็นครู อาจารย์ เป็นญาติพี่น้องทั้งหลาย เป็นเพื่อน เป็นคนที่มีบุญคุณต่อกัน เป็นผู้ที่เกื้อกูลกันมาตั้งแต่สมัยอดีตชาติ และได้เปลี่ยนภพภูมิไปแล้ว แต่ยังเป็นห่วง คอยดูแลเกื้อกูลช่วยเหลือ ดลจิตดลใจให้เรานั้น ทำบุญ รักษาศีล ทำสมาธิ ช่วยให้เราผ่านเรื่องร้ายต่างๆไปได้ แต่เหล่าเทวดานั้นก็ไม่สามารถบังคับให้ท่านสวดมนต์ เจริญภาวนา หรือนั่งสมาธิ ฝึกสติกรรมฐานได้ ทำได้เพียงแต่ดลจิตดลใจให้ท่านนั้นอยากปฏิบัติ แต่ว่าท่านจะปฏิบัติหรือไม่ ก็อยู่ที่ตัวท่านแล้ว เหล่าเทวดานั้นอยากให้เรานั้นมีบุญมากๆ หวังให้เราสร้างบุญบารมีให้กับตนเอง เพราะบุญนั้นอยู่เบื้องหลังชีวิตของเรา เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดที่จะช่วยหนุนชีวิตของเรา ครูอาจารย์ท่านยังเคยบอกไว้ว่า เวลาทำบุญ สวดมนต์ หรือทำสมาธิทุกครั้ง ให้เรานั้นตั้งจิต รวมกาย รวมใจให้ดี ให้เกิดความปิติสุขในบุญ ให้รู้สึกโปร่ง โล่ง สบาย แล้วอธิษฐานว่า ขอบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำทาน ได้สวดมนต์ ได้เจริญสติกรรมฐานนี้ ขอบุญกุศลนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลายด้วยเช่นเดียวกัน ให้อธิษฐานในใจ และอย่าได้เป็นคนมักโกรธ เศร้าหมอง เทวดาจะไม่ดูแล ไม่ช่วยเหลือ เพราะไม่อยากเข้าใกล้ ต้องเป็นผู้ที่อารมณ์ดี ผ่องใสอยู่เสมอ และปฏิบัติธรรมเป็นประจำ เทวดาท่านถึงจะดูแลรักษาเรา เพราะว่าเทวดาเขาเจ็บ เขาปวด เขาไม่ชอบ เมื่ออยู่ใกล้คนอารมณ์ไม่ดี ใครขี้โมโห ก็ให้เลิกซะ เหล่าเทวดาท่านจะช่วยให้เราได้ปฏิบัติธรรม ได้ทำความดี สร้างบารมีธรรมให้แก่ตนเอง เทวดาท่านก็จะได้บุญไปด้วยเช่นกัน เพราะว่าเทวดานั้นไม่มีกายสังขาร ไม่สามารถสร้างบุญเองได้ จึงต้องช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน รู้อย่างนี้แล้ว ขอให้ทุกๆท่านทั้งหลาย จงตั้งใจ สวดมนต์ ปฏิบัติธรรม รักษาศีล เจริญภาวนา เวลาของเรามีไม่มากนะครับ ตายวันตายพรุ่งก็ยังไม่รู้ ขอจงให้หมั่นทำบุญสร้างกุศลทุกวัน หมั่นสร้างแต่กรรมดี ไม่สร้างกรรมชั่วทั้งปวง ชีวิตจะมีความสุขทั้งภพนี้ และภพหน้า ทำดีย่อมได้ดี ทำชั่วย่อมได้ชั่ว ทำสิ่งไหนได้สิ่งนั้น กฎแห่งกรรมมีจริง ไม่มีใครหนีกฎแห่งกรรมไปได้ แม้ตายไปกฎแห่งกรรมก็จะติดตัวเราไปด้วย เป็นผลกรรมให้เราเสมอไป ทุกภพทุกชาติ หมั่นทำบุญทำทาน รักษาศีล เจริญภาวนา หมั่นสวดมนต์ทุกวันเพื่ออุทิศให้เทวดาประจำตัว แล้วชีวิตของท่านจะดีขึ้น อาจถึงขั้นโชคดี พลิกชีวิตเป็นมหาเศรษฐี มีบารมี มีคนนับถือ ชีวิตจะมีแต่ความสุข ความเจริญรุ่งเรือง ภยันอันตรายทั้งปวง ก็มิอาจจะทำร้ายทำลายท่านได้ นอกจากการทำบุญและสร้างกุศลผลบุญแล้ว การขอขมากรรมก็เป็นอีกตัวช่วยหนึ่งที่จะช่วยให้ชีวิตท่านดีขึ้นอย่างแน่นอน การขอขมาและการกรวดน้ำให้เทวดาประจำตัว จะช่วยให้ชีวิตของท่านดีขึ้น ช่วยพลิกชะตาชีวิตได้ ขอให้ตั้งใจจริงในการปฏิบัติ ปฏิบัติทุกวันได้ยิ่งดี เป็นผลดีกับชีวิต นอกจากการสวดมนต์แล้ว ก็ขอให้คิดดี ทำดี พูดดีประกอบสัมมาอาชีพดี ดำรงอยู่ในศีล ในธรรม โดยบทสวด การขอขมาและการกรวดน้ำให้กับเทวดาประจำตัว ให้ทุกท่านกล่าวตามนี้นะครับ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Iti sukhagato arahaṃ buddho, namo buddhāya. Paṭhavī คงคา Brahmadevā Indadevā Aṅgadevā Āgantukadevata Rukkkhadevā Bālī Jayamaṅgalā Ācariyaṃ Ācariyadevā Munī siddhi Mātāpituro Ārogyena sukhena ca khamāmihaṃ. สาธุ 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 ด้วยอานุภาพของพระพุทธเจ้า ด้วยอานุภาพของพระธรรม ด้วยอานุภาพของพระสงฆ์ ด้วยอานุภาพของพระรัตนตรัยทั้งสามประการนี้ ขอจงดลบันดาลให้บุญที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมาแล้ว ตั้งแต่อดีตชาติ จนถึงปัจจุบันชาตินี้ ขอผลบุญนี้ได้เป็นอาหารทิพย์ ยาทิพย์ เครื่องนุ่งห่มทิพย์ วิมานทิพย์ เป็นบุญอันยิ่งใหญ่ และขออุทิศให้แก่เทวดาที่รักษาตัวข้าพเจ้า และเทวดาที่รักษาบ้านเรือนที่อยู่ของข้าพเจ้า ให้แก่เทวดาที่รักษากิจการค้าขายของข้าพเจ้า เมื่อท่านได้รับผลบุญของข้าพเจ้าแล้ว ขอโปรดเมตตาให้ซึ่งอโหสิกรรมแก่ข้าพเจ้า และขอจงอนุโมทนาบุญกับข้าพเจ้า เมื่อท่านอนุโมทนาบุญกับข้าพเจ้าแล้ว โปรดเมตตาดูแลข้าพเจ้าให้อยู่ในศีล ในธรรม ได้พบครูบาอาจารย์ กัลยาณมิตร ได้สร้างบุญร่วมกัน มีความสุขความเจริญรุ่งเรือง และแคล้วคลาดปลอดภัย จากอันตรายทั้งหลาย มีสติปัญญา มีความสำเร็จในหน้าที่การงาน การเงิน การติดต่อ การค้าขาย ขอให้ชนะศัตรูหมู่มารทั้งหลาย ด้วยความดี ขอให้เป็นที่รักของมนุษย์ทั้งหลาย และขอให้ข้าพเจ้าพบโชคลาภตามบุญที่ทำมา และสำเร็จดังที่ปรารถนา โดยเร็วพลันเทอญ สาธุ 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 ขอขอบคุณท่านผู้ฟังที่ฟังมาถึงตรงนี้ หากทุกท่านเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับช่องของเราเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณครับ